มา เอาก็กราบสวัสดีพี่น้องผองเพื่อนทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในศึกรอยุคปีน่าจะยุค 90 นะฮะศึกรอยุคเก่าเลยนะย้อนอดีตมาครับพี่น้องมา วันนี้มาเล่นนี่ครับผมนี่ฮะรำดาบมาเลยฮะนี่พระเอกลิเกไม่ใช่นะฮะอันนี้ดาบจากสกอตแลนด์ของแท้ เดี๋ยวทำการ เชิญไฟก่อนฮะปลุกความฮึกเหิมก่อน มา ปลอมเฮ้ย ตุ้มนี่ครับเพิ่มไฟให้กับตัวเอง มานะครับผมนี่อย่างเท่บอกเลยคนนี้นะอย่างชอบ นี่ฮะสง่าผ่าเผยซะเหลือเกินฮะ แมชกำหนด1ยก และผู้ที่เดินออกมาจากสกอตแลนด์256 ปอนด์ Scottish Warrior Drew McIntyre นี่ครับนี่ฮะ พี่ดูมาเองฮะ นี่อดีตแชมป์โลกเหมือนกันนะเนี่ยแชมป์โลก WWE 2 สมัยแล้วก็แชมป์เฮฟวีเวทนะฮะ แม้ว่าเฮฟวีเวทนี้จะได้มาในระยะเวลาสั้นๆ ก็ตามนะฮะ Inter Tag Team ฮะ Royal Rumble ปี 2020 นะคนนี้นะโอ้ยปี 2020 ต้องบอกเลยว่าเป็นปีทองของแกนะ แบกสมาคมหลังแอนคนนี้นะมา เรียกว่าเป็นคนตัวใหญ่หน้าตาดีหุ่นดีนะฮะฮะ ของยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะคนที่ตัวใหญ่แล้วรูปร่างดีนี่มาเจอกับนี่ครับผม คนที่ ดูดี รูปหล่อนะฮะ จากดีทรอยต์มิชิแกน317 ปอนด์ Big Daddy Cool Diesel นี่ครับผมนะฮะก็ถือได้ว่าเป็นคนหล่อเท่อีกคนนึงนะฮะคนตัวใหญ่ที่หล่อเท่ฮะ เจ้าของฉายา Big Sex Big Daddy Cool Big Daddy Cool แล้วก็ Big Sexy ด้วยนะดีเซลนะอดีตแชมป์ WWE เหมือนกันนะ Inter Tag Team มาได้มาหมดแล้วนะ ส่วนฝั่ง WCW นี่แชมป์โลกจะเยอะหน่อยนะ5 สมัยนะแชมป์ tag team นะ Hall of Fame ไปแล้วนะฮะในปี 2015 แล้วก็ 2020 ในนาม NWO นี่เปิดพลุอีกสมัยก่อนนี่ดังมากเลยบอกเลยคนเนี้ย ยุค 90 เนี่ยดีเซลอะ แรกๆนี่มาคู่กับชอนนะหลังๆนี่ได้แชมป์โลกก่อนป๋าชอนอีกนะป๋าดีเซลนี่ไม่ธรรมดานะ นี่ฮะโอ้โหหน้าตาหล่อไหมล่ะ Big Sexy คนนะฮะ ตัวใหญ่ปั้มดุดันนะในยุคนั้นนะฮะมาพร้อม มาดูซิว่าเราจะเล่นพี่ดูเอาชนะได้ไหมนะ Drew McIntyre เจอกับป๋า Diesel มาอันนี้ผมเล่นเป็นพี่ดูนะฮะ มาเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งวิ่ง อุ้ยได้ก่อนมาครับผมมา Diesel นี่แต่ก่อนนี่ดังมากเลยนะฮะ ช่วงยุค peak ๆนี่เป็นระดับแนวหน้าเลยนะก่อนที่จะโดน WCW ซื้อตัวไปนะฮะ ไปเป็นเควินเนสอยู่นู่นก็ได้แชมป์เยอะเหมือนกันนะตั้งกลุ่ม NWO กับสกอตฮอลหรือเลเซอร์รามอนนะฮะ ก็ไม่รู้นะว่าไม่ถ้าใครแกไม่ย้ายเนี่ยแกอาจจะ อยู่ WWE แล้ว ดังกว่าเดิมก็ว่าได้นะ แต่อยู่เป็นเควินเนสในนู้นก็ดังอยู่นะทิ้งขาเอาโดนไหมเนี่ยโอ้ยโดนเฉียวๆนะ แต่ตอน WCW ล่มสลายเนี่ย เควินเนสก็ย้ายมาได้แป๊บๆนะตอนนั้นที่เข่าไม่ค่อยดีแล้วนะ เลยไม่ได้ peak กลับมา peak เท่าที่ควรเจอป๋าจับยกขึ้น ป๋ายังไงป๋าจับยกกระตุกกระเชือกฮะปัจจุบันป๋านี่65 ปีแล้วนะ ดูนี่ปัจจุบันจะ40แล้วนะ โอ้ยเดี๋ยวนี้วันนี้ย้อนอดีตมาเจอป๋านี่หนุ่มหล่อโอ้ยดูดิว่าสูงอะนะยังเตี้ยวกับป๋า Diesel อีกแล้วกันนะ เตี้ยดูนี่6 ฟุต 5ป๋า Diesel นี่6 ฟุต 10กระทืบมาเอ้ยดิ้นหลุดอะไรป๋าอ่ะป๋าเอ้ยเจอจับแบฮะกับป๋าบอกว่านี่หนุ่มน่ารักจังขอกอดหน่อยป๋ากอดหน่อยกอดหน่อยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวป๋าเดี๋ยว ผมโตแล้วป๋า ไม่ต้องมากอดผม ไม่ต้องมาเป็น daddy cool กว่าผมป๋า จับป๋านี่หักแขนเลยป๋านี่คิมุระล็อกฮะคิมุระล็อกป๋าบอกอะไรไอ้หนุ่มเอาขาออกไปบิดกลับมาได้ฮะป๋า กระแทกล้มตึงเลยฮะดู โอ้ย Drew McIntyre ถือว่าเป็น star ที่โด่งดังมากยุคนี้นะขาดไม่ได้บอกเลย ถ้าขาดเดี๋ยวน่าเสียดายแย่นะล่าสุดนี้ปั้มแมตช์5ดาวกับ CM Punk นะใน Black Blood นะ ถือว่าเป็นคนที่ ยอมให้สมาคมมากมากเลย มากคนหนึ่งอะเนาะยอมทุ่มเทกับสมาคมมากคนหนึ่งฮะเจอจับยกขึ้นทุ่มใส่เวทีซะเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวป๋าบอกอะไรป๋านี่ป๋าหึ ศอกมา วันนี้จับไปขึ้นไปบนเวทีไป มาดูนี่ถือว่าเป็นเขาบอกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ที่พัฒนาตัวเอง ยอดเยี่ยมในปี 2020 นะจากเป็น Drew McIntyre ที่กระหลงโป้งโดนไล่ออกฮะกลับมานี่โคตรโหดเฮ้ยเจอจับเวียงเฮ้ย จับเอาดิ้นหลุดอีกป๋าจับเสยเป็น back body drop นี่เจอเตะเอาไม่โดนเว้ยป๋าอย่าเพิ่งป๋าไม่โดนเว้ยป๋า เดี๋ยวเราตั้งใจเล่นดีกว่าประวัติอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันมาเจอป๋ายกนี่อะ backbreaker โอ้ยลุกขึ้นไว้เอ้ยเจอ big boot ถีบหน้าตึง ใจเย็นฮะใจเย็นใจเย็นเราต้องเล่นแบบระมัดระวังเรา เล่นใจเย็นเนาะไอ้ป๋าจับแทงเข่าสวนครับผมมานี่จับป๋าเอาป๋าแทงเข่าอีก เควินเนสหรือดีเซลดีเซลที่ซอก ดีเซลอายุไอ้ลูกนี้เป็นลูกดีเซล มาจับเควินเนสจับโยกขึ้นไปกับ neckbreaker แล้วก็จับกด กรรมการนับ1 2อย่างป๋าบอกรีบไปไหนหนุ่มเอ้ย มา เตะ เตะไปหน้ารอๆฮะรอเท่กันทั้งคู่ฮะมา เดี๋ยวก่อนอยู่เฉยป๋าอย่าหลบอย่าหลบ เอาวิ่งไปปั๊ม ปั๊ม มานี่ลุกขึ้นมาฮะเอาเควินเนสโดศอกดีเซลสิอย่าหลงผิดชื่อเรียกให้ถูกป๋าบอกเรียกไม่ถูกจับโยกขึ้นเป็นสแลมโอ้ยแล้วก็จับกด หนึ่งเอ้ย ได้แค่หนึ่งเดียวใจเย็นป๋าใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นจับบิดหน้าฮะโดยดีเซลฮะบิดหน้า Drew McIntyre มา โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวค่อยๆเจ็บฮะดูฮะ ตอนนี้ดูนี่นะก็น่าจะพักนะฮะเพราะว่าปั้มแมตช์ Hell in a Cell ล่าสุดนี่หนักเหลือเกินนะ รู้สึกว่าเย็บแตกจริงไป16เข็มโอ้โหทุ่มทุนมาก โอ้ย มาเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งจับกดเลยดีกว่ามา อย่าเพิ่งฮะป๋าใจเย็นนะดีเซล ดีเซลบอกไอ้หนุ่มมานี่ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มฮะ เราเรียกไอ้หนุ่มกันตลอดเลยนะ โอ้ยป๋าใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง Big Daddy Cool อ่ะออกไปตามฮะตาม ทุบเอาไม่โดนเตะสิมาเล่นมวยทะเลก็ตรงนี้ฮะโอ้ยเอาแล้วเตะเอา อะไรเอามั่วกันนะเล่นมวยทะเลเดี๋ยวก่อนคุณลงไปข้างล่างดีกว่ามาอย่างนี้มันไม่ถนัดจับไปกระตูเอาหัวแตกไหมนั่นไฟแวบแวบหัวแตกแล้วฮะไปเฮ้ยติดอะไรเรา ไปป๋า มา โอ้ยมาจับเควินเนสเอ้ยดีเซลสิฮะ เสียบเข้าล็อกจับโยกขึ้นทุ่มมา drop suplex ไปมาขออีกทีขออีกจับลุกขึ้นมาอีก จับดีเซลจับโยกขึ้นฟาดเป็นมิชิโนกุ driver เอาติดเชือกไหมนะเอาไม่ติดด้วยเร็วหนึ่ง ยางได้แค่หนึ่งเดียวฮะดีเซลบอกอย่าพึ่งไอ้หนุ่มเอ้ย ใจเย็นฮะเหนื่อยแล้วฮะเหนื่อยแล้วเดี๋ยว มา โอ้ย เล่นก่อนเล่นก่อนจับป่ายก เอาแล้วบิดกลับเป็นฟาด face first swinging face first มา เลย มาเสริมแรงเร็ววิ่งไป clothesline มากระทืบอีกมาฮะมาเล่นเอ็นร้อยหวายเจอเตะพุงโอ้ย โอ้ย เอา Diesel จับ ดูไปโคกับขอบ turnbuckle แล้วเอาเท้ายันฮะหัวขายาวๆยันซอกคอฮะโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โดนกระทืบเอาเข่าดามอีกฮะ Big Daddy Cool ฮะ พ่อใหญ่สุดเท่นะมาดูใครจะ cool กว่ากันเฮ้ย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 ระวังโดนคูแน่กู เฮ้ยแกเอาโดนท่าไม้ตายฮะท่าไม้ตายเดี๋ยวเพิ่ง แกได้ไหมเนี่ยอุ้ยเอาไม่ทันเอาจับโยกขึ้นโดย Diesel เป็น jackknife powerbomb เอาโดนแล้วฮะเอ้ยทำไมตายเฮ้ยกรรมการ เอาจับเชือกเอาเฮ้ยไม่ได้ยางโอ้ยเมื่อกี้จับเชือกแล้วว่ากรรมการไม่เห็นนะดีนะเรากดแก้ไปด้วยฮะเดินเสริมแรงกระโดด big splash เอ้ย โอ้ยเฮ้ยดูตัวแดงแล้วเฮ้ยดู พลีดูโอ้ยกระทืบแขนอีกโดนแขนฟาดเดี๋ยวเอ้ย springboard ขึ้นมาขึ้นทำไมฮะขึ้นไหมป๋าไม่ต้องซน ตัวก็ใหญ่ยังซนเดี๋ยวเจ็บมาเร็วจังหวะกูมั่งแล้วฮะป๋ามาหนึ่ง three two one Go shoot นี่ Claymore Kick จังหวะมันได้พอดีแล้วหนึ่ง สองไม่สามโอ้โหทนท่าไม่ตายได้ว่ะ ทนได้คนละทีเว้ย โอ้ยเควินแนทเอาเข่าดามหัวฮะเข่าเจิมหัว เจอ clothesline STO อีก ดูนี่อดีตแชมป์ TNA เหมือนกันนะฮะ ตอนไป อยู่ TNA นะตอนช่วงออกไปชุบตัวด้านนอกฮะเควินแนทก็เคยไป TNA เหมือนกันนะรู้สึกจะได้แชมป์ Legend มาใช่ไหมแล้วก็ได้แชมป์ tag team นี่เว้ยด้วยมานี่ headbutt ไปมานี่มา จับ ป๋า Diesel front face lock โยกขึ้นโยกขึ้น Diesel แก้ฮะแก้ จับเอารวบหลังเอาไปไหนพาไปแกพาไปแล้วเจอกระแทกเอาหัวแตกระวังดีๆฮะเหมือน Diesel จะมีท่าไม้ตายที่เป็น จับยกขึ้นแล้วฟาดกับ turnbuckle นะท่า Snake Eye แต่ก่อนเป็นท่าไม้ตายเขานะ เฮ้ย ยัง ก่อนเป็นท่าไม้ตาย Diesel ฮะ Snake Eye นั่นแหละ มา Diesel ค่อยๆก้าวขาช้าๆข้ามเชือกเฮ้ยเราแก้ดีๆ กระโดด big splash โอ้โห300กว่าปอนด์นะโอ้โห ตัวแดงแล้วว่ะตัวแดงแล้วว่ะเฮ้ยแก้ได้เว้ยเฮ้ยจับนี่ดีกว่ามา นี่ Future Shock อะไอ้ Celtic Cross ใช่ไหมไว้น้อยก็ได้หนึ่งสอง ยัง โอ้ยนี่ท่า signature เลยนั่นนี่มา จับฮะป๋าอะไรนักหนาจับงัดคางงัดคอมานี่ ไม่ยอมไม่ยอมผมเฮ้ย อะไรนักหนาเฮ้ย Diesel บอกอะไรนักหนา เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นบ้าอะไรโอ้ยเจอพลิกไอทีไม่โดน Diesel จับเวียง turnbuckle วิ่งไปปั๊มโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยดูระวังเอาดูระวังนั่นไง jackknife มาอีกหนึ่งแล้ว jackknife มาอีกหนึ่งแล้วจับเอ้ยแก้เอาเสียบเข้าล็อกครับเควินเนส เอาเอ้ยเอาเอ้ยจับ เสยดิแก้ได้มา ลุกขึ้นมาป๋า ลุกขึ้นมา เอ้ยเอาไม่โดนอีกเจอแก้ครับ แก้กลับดีมาเร็วนี่ clothesline มา clothesline อีกทีเร็ว clothesline อะไรไม่โดนจับเอา clothesline เอาหลบได้อีกเฮ้ย เควินแน clothesline ฮะ Diesel clothesline ฮะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเจอจับยกขึ้นทุ่มทิ้งโอ้ย โอ้ย โอ้ยฮะ Diesel นะ ลุกขึ้นมาเฮ้ยชื่อ Diesel เลยไม่ใช่ชื่อเควินแนทฮะ เอ้ยอุ้ยโอ้ยเอาได้ได้ได้โอ้ยได้ได้เว้ย เราเล่นไปพากไปนี่มันจะงงมันจะงงเหวี่ยงอัดกับขอบ บันไดเหล็กมา โอ้ย โอ้ยมาจับป๋า Diesel ยกมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอฟาดกับขอบเวที ฟาดกับขอบเวที เฮ้ยขอเสียงเชียร์แฟนๆยุค 90 หน่อยเว้ยเฮ้ยมา สายย้อนเวลามาเจอป๋าเลยเนี่ยมาอย่าทำให้ผมผิดหวังมา ขึ้นมาตามผลงานนะมาลุกขึ้นมาป๋าเอา Diesel บอกอะไรนักหนาล่ะฮะอะไรนักหนาฮะ อะไรกระแทกอีกโอ้ย เอาป๋าจับยกขึ้นมาแล้ว Diesel ก็โอ้ยโอ้ยอันนี้เป็นอีกหนึ่งท่าไม้ตายอะเนี่ย knockout hook อะไอต่อยหมัดตรงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยโดนหมัดตรงแล้วโดนไอ้นี่อีกแล้ว jackknife อีกแล้วว่ะเฮ้ยแกเอาเฮ้ยไม่ทันเอ้ยเจอจับยก jackknife powerbomb โอ้ยเรียบร้อยครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนึ่ง สองเฮ้ย ยังเฮ้ย โอ้ยแม่งเสี้ยววิอ่ะเอ้ย โอ้ยอย่าแพ้ด้วยอันนี้ระดับ legend เลยนะอันนี้ยากสุดนะ ระดับ legend แล้วกูจะ legend ไหมเนี่ยเฮ้ยเรา อย่าแพ้ทุกคน คนเชียร์เราเยอะฮะ อันนี้ผมบอกเองนะไม่มีใครบอกเราเฮ้ยเวียงเด้งเชือกเป็น big boot โอ้ย เอ้ยแก้ได้เว้ยแก้ได้เว้ยเป็นตัดขาดีมา มานี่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 เลยมานี่เลย โชกก็ให้แลกหมัดโอ้ย ได้ โจบโตบโตบ Diesel ก็ไม่ยอมฮะ ดูก็ไม่ยอมมาเอ้ยได้เว้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาโหต่างฝ่ายต่างบล็อกมันต้องกดให้ทันบางทีมันไวเกินมันกดไม่ทันนะ big boot ไปดิชนะเว้ย ชนะเว้ยเอาดูเอายืนมึนนะโอ้โหเมาหมัดฮะยืนมึนขยับไม่ได้นะเนี่ย เอายืนมึน เอาพี่ดู <laughs> ยืนมึนฮะ โดนเยอะไปหน่อยมาสติกลับมาแล้วเว้ยจับมานี่ฮะ Diesel บอกกูฟื้นตัวแล้ว มึงมึนนานกูฟื้นตัวแล้วกูฟื้นตัวแล้วเจอไหล่กระแทกอีกแล้วโอ้ย Diesel นี่ไงเล่าอะไรนักหนาล่ะฮะเตะมาจังหวะนี้แหละมา เป็นท่า Future Shock DDT ต่ออีกทีต่ออีกทีเดี๋ยวขอหามุมก่อนมา ถึงเชียร์แฟนๆหน่อยเร็วขอปรับตำนานหน่อยที่ two one go shoot Claymore Kick เรียบร้อยกดเลยเร็วๆกรรมการ1 2จังหวะดี3โอเค เรียบร้อย ชนะเว้ยเฮ้ย ป๋าไวมากบอกเลยแกเก่งด้วยมา ผู้ชนะได้แก่สกอตติชวอริโอ drew mcintyre ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะรอดูกันต่อไปว่าชีวิตจริงเนี่ยดูจะไปเบนเข็มไปสู้กับใครต่อนะจะได้แชมป์โลกอีกไหมหรือจะเป็นยังไงนะก็ต้องติดตามกันนะยังไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะฮะอยากจะมีคลิปเรื่อยๆนะจะมีเกมใหม่กับเกมเก่าสลับกันไปเนอะถ้าใครมีแมตช์ไหนน่าสนใจก็บอกกันได้เนอะสุดท้ายฮะก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนจบนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าป่วยแล้วกันนะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ